โอเคนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เนี่ยก็อัดคลิปนี้วันที่31เดือน12นะครับ2021นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็จะผ่านในส่วนของวันเขาเรียกว่าวันสุดท้ายของสิ้นปีไปแล้วนะครับก็หลายๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง Dome 213หรือเพจเงินฟรีแอปหรือในส่วนของ Facebook โดมนะครับ Money App หรือในส่วนของช่องทาง Twitter หรือ Telegram ต่างๆครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เพิ่งเริ่มติดตามหรือกำลังจะติดตามก็ได้นะครับแล้วพบเจอคลิปนี้นะฮะนะก็ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนกันตลอดมานะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้เลยว่ามีในส่วนของการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนั่นก็คือในส่วนของ PayPal นะ PayPal เนี่ยในส่วนของบัญชีของบุคคลเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเงินได้ละนะครับดังนั้นพวกแอปหรือเว็บไซต์ต่างๆที่เราทำเงินอยู่เนี่ยนะครับในส่วนของ PayPal เนี่ยให้ถอนให้หมดก่อนวันที่18กุมภาพันธ์นะครับนะดังนั้นเนี่ยใครที่มีค้างอยู่เนี่ยก็ทำให้ครบแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องตัดสินใจนะหยุดไปเลยนะฮะนะเพราะว่าเหลือเวลาอีก2เดือนนะครับลองบวกลบคูณหารดูดีๆถ้าได้เนี่ยรีบถอนรีบเคลมมันออกมาในส่วนของเงินที่อยู่ในส่วนของ PayPal แล้วก็ถอนเงินออกจาก PayPal ให้หมดนะฮะนะในส่วนของประการที่2เนี่ยครับในปีหน้าเนี่ยเนื้อหานะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะแล้วก็ แบบสอบถามหรือเกมหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับรวมทั้ง AirDrop เนี่ยนะครับก็จะมาในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือเหรียญสกุลต่างๆนะครับนะในเรื่องของตรงนี้เนี่ยนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับลองไปสมัครไม่ใช่ลองแหละอยากให้เพื่อนๆสมัครนะครับในส่วนของกระเป๋าไว้นะครับกระเป๋าอะไรบ้าง Bitkub นะครับนะหรือในส่วนของ Binance นะครับหรือในส่วนของ Coinbase นะครับอันนี้เป็นกระเป๋าหลักที่ผมใช้หรือใครจะมีในส่วนของ Satang นะครับหรือ Zipmex ก็ได้ Satang Pro Zipmex ก็ได้นะครับได้หมดนะฮะ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความสะดวกหรือสมัครหมดเลยก็ได้นะครับแล้วก็อันที่2น่าจะมีเลยก็คือในส่วนของกระเป๋า MetaMask นะครับหรือในส่วนของ Trust Wallet นะครับเพื่อที่จะเอาไว้รับนะครับในส่วนของเหรียญที่เกี่ยวกับเรื่องของ AirDrop นะครับนะเหรียญเกี่ยวกับ AirDrop นะครับนะในส่วนของพวกการทำภารกิจต่างๆนะครับโอเคเนาะในส่วนของปีนี้เนี่ยก็มีในส่วนของเป้าหมายนะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับใครที่เพิ่งติดตามมาเนี่ยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับส่วนอันไหนที่มันพูดไม่รู้เรื่องหรือทำให้เสียใจหรือทำให้รู้สึกไม่พอใจผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับนะก็หมดปีแล้วนะครับหมดปีแล้วอ๋อเมื่อยนิดหนึ่งครับสับไปสับมาหมดปีแล้วนะครับ ก็ได้แต่ทิ้งในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ทิ้งไว้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยนะครับก็เป็นปีใหม่ละนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับสิ่งแรกเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะเจ้าโรคของโควิดเนี่ยให้มันหมดไปสักทีนะครับนะหรือใครนะครับที่กำลังวางเป้าหมายปีหน้าเนี่ยนะครับอย่างไรเนี่ยนะครับก็ลองเขียนลองแชร์กันมาดูได้นะฮะนะในส่วนของเป้าหมายของปีหน้านะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับอะไรยังไงนะครับแล้วก็ ในส่วนของการหารายได้เสริมนะครับผมคิดว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆได้เยอะไม่มากก็น้อยนะครับลองเข้ามาดูนะครับปีหน้าก็น่าจะมีอะไรอีกเยอะแยะเลยสำหรับปีนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการสนับสนุนตลอดมานะครับแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับปีหน้านะครับ Happy New Year 2021 นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้ เที่ยวปีใหม่อย่างสนุกนะครับไปหาคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะครับแล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆไปให้ท่านนะครับแล้วก็กลับมาทำงานเนี่ยครับเดินทางให้ปลอดภัยนะครับขับรถขับลามีสตินะครับนะแล้วก็งดการปะทะนะครับเวลาจะไปดื่มจะอะไรเนี่ยอารมณ์ร้อนๆเนี่ยงดปะทะใดๆทั้งสิ้นนะเพราะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของเทศกาลนะครับนะโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีปีใหม่บาย